สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาส่องหุ้นกันอีกหนึ่งตัวที่ มีพี่ๆ เอฟ ซี เนี่ยขอเข้ามาทางคอมเมนต์นะ นั่นก็คือ SINO หรือบริษัทไซโนโลจิสติกคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพใหญ่กันก่อนนะครับใน Time Frame Month สำหรับ SINO เนี่ย กราฟใน Time Frame Month ก็อาจจะมีให้เราดูไม่เยอะนะครับ เนื่องจากเขาเนี่ย เข้าตลาดมาช่วงประมาณเดือนกันยายนนะครับของปี สองพันยี่สิบสาม เราอาจจะขยายไปดูในส่วนของ Time Frame Week นะครับ เพราะว่าจะได้เห็นรายละเอียดที่เพิ่มขึ้นนะ ในส่วนของ Time Frame Week เนี่ยก็จะเห็นได้ว่า SINO เนี่ยช่วงแรกที่เข้าตลาดมานะครับ ราคาเนี่ยเป็นขาขึ้นก่อนนะ ในช่วงที่ราคาเป็นขาขึ้น ราคาเคยขึ้นไปแตะจุดที่เป็น high ที่สูงที่สุดของเขา อยู่ที่ประมาณ สองบาทสิบสี่ สตางค์ จากนั้นนะครับ ราคาเนี่ยก็มีการย่อตัวลงมาณโซนปัจจุบัน และในช่วงที่ราคาเนี่ย มีการย่อตัวลงมา ราคานะครับเคยลงมาแตะจุดที่เป็นโลที่ต่ำที่สุดของเขาอยู่ที่ประมาณ หกสิบ สตางค์ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงครับว่าราคาของเขาเนี่ย ลงมาแล้วนะครับประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ จากไฮที่สูงที่สุดครับลงมาจนถึงจุดที่ เป็นโลที่ต่ำที่สุดณโซนปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องถือว่าราคาเนี่ยลงมาพอสมควรนะครับ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยหุ้นขนาดเล็กนะถ้าราคานะครับลงมา เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าน่าจับตามองนะครับ สำหรับราคาณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสอง สตางค์เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ราคา เก้าสิบสอง สตางค์เนี่ยอยู่ตรงไหนของแนวรับแนวต้าน ผมคงจะตี Fibo นะครับใน Time Frame Week นี้เลยนะแล้วก็จะใช้ Fibo แบบ Retracement จะลากแบบขาลงครับซึ่งผมจะใช้ High ของแท่งนี้ครับที่ราคา สองบาทสิบสี่ สตางค์ซึ่งเป็น High ที่สูงที่สุดของเขานะแล้วก็จะใช้โลของแท่งเดียวกันครับที่ราคา หนึ่งบาทห้าสิบแปด สตางค์ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าช่วงที่ราคาของเขามีการย่อตัวลงมาเนี่ยราคามาตามกรอบเส้นนัยยะไหมนะครับแล้วก็ราคาเนี่ย เมื่อเจอเส้นนัยยะสำคัญเขามีอาการยังไงนะครับ ช่วงที่ราคานะครับ หลุดแถวแถวเส้นนัยยะตรง บาทห้าสิบแปดสตางค์ณโซนปัจจุบันเนี่ยราคานะครับก็ลงมาที่เส้นนัยยะลบ สามสิบแปดจุดสอง แล้วก็เส้นนัยยะลบ หกสิบจุดแปด ในกรอบนี้นะครับระหว่างเส้นนัยยะลบ สามสิบแปดจุดสอง กับเส้นนัยยะลบ หกสิบจุดแปด เนี่ยทั้งลงนะครับและขึ้นในกรอบนี้ มันมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยเมื่อย่ำเนี่ยแถวแถวเส้นนัยยะลบ หกสิบจุดแปด แล้วเอาอยู่นะราคาก็กลับขึ้นไปแถวแถวเส้นนัยยะ ลบ สามสิบแปดจุดสอง ผมมองว่าหากใครเป็นสาย Fibo นะครับในกรอบนี้ผมมองว่าน่าจะได้ไปหลายช็อต แล้วก็ช่วงที่ราคาเนี่ยหลุดลงมาแถวแถวเส้นนัยยะลบ หกสิบจุดแปด เนี่ย ราคาเอาไม่อยู่นะครับ ก็ลงมาแถวๆเส้นระยะลบหนึ่งร้อยนะครับ สังเกตได้ว่าเมื่อราคาลงมาชนแถวๆเส้นระยะ ลบหนึ่งร้อยเนี่ย ราคาก็เหมือนจะมีอาการนะครับ ก็คือย่ำอยู่แถวๆเส้นระยะลบหนึ่งร้อยเนี่ย หลายอาทิตย์นะครับ จากนั้นเนี่ยเมื่อเส้นระยะลบหนึ่งร้อยไม่อยู่ราคาก็หลุดลงมาแถวๆเส้นระยะ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง แล้วก็แน่นอนครับโอกาสในกรอบนี้ทั้งลงนะครับและขึ้นมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาก็หลุดลงมาแถวๆเส้นระยะลบหนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด แล้วก็กลับขึ้นไปที่เส้นระยะลบหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง ได้นะ แล้วก็ราคาณปัจจุบันครับ ราคาเนี่ยอยู่ระหว่างเส้นระยะลบหนึ่งร้อยนะครับกับเส้นระยะ ลบหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าราคา เก้าสิบสอง สตางค์ณโซนปัจจุบันเนี่ย ราคานี้ถูกแพงยังไงน่าสนใจไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดู เรื่องของงบการเงินแล้วก็เรื่องของข้อมูลหลักทรัพย์กันครับ มาดูในส่วนของข้อมูลหลักทรัพย์กันก่อนนะครับว่า SINO หรือบริษัทไซโนโลจิสติกคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนเขาทำอะไรนะ ชื่อก็บ่งบอกชัดเจนครับเกี่ยวกับโลจิสติก สำหรับลักษณะธุรกิจของเขาเนี่ยก็จะเป็นการให้บริการรับจัดการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ ทั้งทางทะเลทางอากาศ และการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบครับ รวมถึงการให้บริการให้เช่าคลังสินค้า การให้บริการขนส่งทางบก การให้บริการด้านพิธีการศุลกากรและบริการอื่นๆ เพื่อสนับสนุนให้บริการโลจิสติกครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหัวใจหลักกันนะเรื่องของงบการเงิน มาดูในส่วนของงบการเงินครับ เป็นงบของปี หกเจ็ด แล้ว สินทรัพย์รวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านครับ หนี้สินอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยสิบเจ็ด ล้าน ถ้าดูจากหนี้สินตรงนี้เนี่ยแน่นอนว่าไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะครับของสินทรัพย์ สำหรับหนี้สินตรงนี้ผมมองบวกครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยสิบแปด ล้าน ในส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างที่จะดูดีนะครับ เนื่องจาก ส่วนของผู้ถือหุ้นของเขาเนี่ยก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ รายได้รวมเนี่ยของปี หกเจ็ด อยู่ที่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ล้าน ก็เพิ่มขึ้นนะครับจากปี หกหก ในส่วนของกำไรสุทธิครับ ปี หกเจ็ด อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเจ็ด ล้าน เมื่อเทียบกับปี หกหก เนี่ยก็เห็นชัดเจนครับว่ากำไรสุทธิของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับจากปี หกหก มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดหรือ Market Cap อยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านนะครับ เมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยที่ เก้าร้อยสิบแปด ล้าน ผมมองว่าณปัจจุบันเนี่ยเราซื้อ แพงกว่าเจ้าของนะครับ มูลค่าของเขาโดยประมาณอยู่ที่ เก้าร้อยสิบแปด ล้าน แต่เราจ่ายซื้อณตอนนี้เนี่ย เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านนะครับ ก็ เราซื้อแพงกว่าเจ้าของนะครับ นิดหน่อยนะ เป็นหุ้นที่ ไม่ต่ำบุ๊กนะครับ เราซื้อแพงกว่าเจ้าของเนี่ยประมาณ หนึ่ง เท่า แล้วก็มูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ประมาณ แปดสิบแปด สตางค์นะครับ เราซื้อนะตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสอง สตางค์ครับ สำหรับอัตราส่วนเงินปันผลหรือเปอร์เซ็นต์ปันผลเนี่ยผมมองว่าปัจจุบันเนี่ย ก็ต้องถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะโดยส่วนตัวของผมนะครับชอบอยู่แล้วถ้าเกิน สามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของข้อมูลผู้ถือหุ้นกันครับ สำหรับข้อมูลผู้ถือหุ้นเนี่ยเรื่องของเปอร์เซ็นต์การถือหุ้นนะครับของผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือเปอร์เซ็นต์ free float ถ้าดูจากหน้าเว็บนะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมไปเช็คในสตรีมมิ่งมานะครับอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าดูข้อมูลนะจากในสตรีมมิ่งก็ต้องถือว่า มีรายย่อยอยู่ในหุ้นตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะน้อย รายใหญ่ครับถือในนาม บุคคลนะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของข้อมูลจาก fact sheet กันนิดนึงนะ สำหรับข้อมูลจาก fact sheet นะครับในส่วนของงบกระแสเงินสด เรื่องของเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการลงทุนเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า SINO เนี่ยมีการลงทุนนะครับ อย่างต่อเนื่องนะแล้วก็อัตราส่วนหนี้สิน นะครับต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า เท่าเองก็ต้องถือว่า หนี้สินเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยครับ จากกราฟนะครับแล้วก็เรื่องของงบการเงินผมมองว่าราคาณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสอง สตางค์ ซึ่งเป็นราคาที่แพงอยู่นิดหน่อยนะครับ เนื่องจากจุดที่หนึ่งเลยก็เรื่องของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านนะครับเมื่อเทียบกับ ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยที่ เก้าร้อยสิบแปด ล้านนะผมมองว่าเราซื้อแพงกว่าเจ้าของ เล็กน้อยนะครับตรงนี้ แล้วก็มูลค่าหุ้นทางบัญชีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบแปด สตางค์เราซื้อตอนนี้นะครับก็ เก้าสิบสอง สตางค์นะก็ณปัจจุบันเนี่ยเราซื้อแพงกว่ามูลค่าหุ้นทางบัญชีนิดหน่อยนะครับ และอีกหนึ่งส่วนนะครับเรื่องของหนี้สินเนี่ยผมนำมาใช้ประกอบการตัดสินใจด้วยนะ สำหรับหนี้สินตรงนี้นะครับก็แน่นอนว่าไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะครับของสินทรัพย์สำหรับหนี้สินตรงนี้เนี่ยผมมองบวกนะครับ ในความคิดส่วนตัวครับสำหรับสายสะสมก็ต้องถือว่า จุดณปัจจุบันเนี่ยอพอได้นะครับที่ราคา เก้าสิบสอง สตางค์นะ เพราะว่าถ้าเราเห็น ก่อนหน้านี้นะครับก็แถวแถวเส้นระยะ ลบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงเนี้ยเป็นจุดที่น่าสนใจนะแต่ เราอาจจะเห็นไม่ทันนะครับ ซึ่งผมมองว่าสำหรับ สายสะสมนะครับ แล้วก็สายเทคนิคเนี่ย จุดณปัจจุบันก็ยังได้อยู่นะยังได้อยู่นะครับ แล้วก็สำหรับราคาเนี่ยณตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสอง สตางค์นะซึ่งผมมองว่าราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะ กลับไปแถวๆเส้นระยะลบหนึ่งร้อยนะครับที่ราคาหนึ่งบาทหนึ่งสตางค์ตรงนี้นะครับเป็นต้านแรกนะ เพราะว่าราคาเนี่ยตอนนี้นะเอาอยู่แถวๆเส้นระยะ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง ตรงนี้พอย่ำแล้วเอาอยู่นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมมองว่าราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะ กลับไปแถวๆเส้นระยะลบหนึ่งร้อยนะครับที่ราคาหนึ่งบาทหนึ่งสตางค์ตรงนี้เป็นต้านแรก แน่นอนว่านะครับในกรอบนี้เนี่ย ทั้งลงนะครับและขึ้นในกรอบนี้ ทั้งลงและขึ้นในกรอบนี้นะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับณตอนนี้ผมมองว่าราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะ กลับไปแถวๆเส้นระยะหนึ่งร้อยนะครับที่ราคา หนึ่งบาทหนึ่งสตางค์ตรงนี้เป็นต้านแรกถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยย่ำอยู่นะครับแถวๆเส้นระยะลบหนึ่งร้อยแล้วไม่หลุดเนี่ย ผมก็มองว่ามีโอกาสนะที่ราคาจะกลับไปต้านถัดไปนะครับที่เส้นระยะ ลบ หกสิบจุดแปด นะครับที่ราคา หนึ่งบาทยี่สิบสามนะครับตรงนี้เป็นต้านถัดไปครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยผมมองว่าณราคาปัจจุบันที่เก้าสิบสองสตางค์ตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ สำหรับสายสะสมนะแล้วก็สายเทคนิค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ SINO หรือบริษัทไซโนโลจิสติกคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่มีหุ้นตัวไหนนะครับอยากให้ผมทำเป็นการบ้านก็เช่นเดิมนะครับ ลองส่งมาทางคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมก็จะไปหาข้อมูลนะแล้วก็นำกลับมาทำเป็นการบ้านให้ ในส่วนของ การวิเคราะห์ครับถ้าไม่ถูกใจพี่ๆท่านไหนก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และใน ส่วนของช่องเนี่ยเช่นเดิมครับผมก็ต้องขอฝากช่องด้วยนะหากชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปให้ผมด้วยครับ ยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ